หืม เฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไรมันตาม
โอ้ฟีฟ่าอัปเดตมา ตายตาย
ต่อไป
โอ้โอ้โห โหตาย เออ หัวแตก แตกได้ไงอ่ะ
โอ้ย นะ
เออเต็มเลย โอเค มามา มามามา เฮ้ย เฮ้ยมามา อืออือ
อย่างนี้
เฮ้ย เฮ้ย เออ เอ้าตาย
อืมที่ แล้วสามสิบ
เย้ เอาดิ <laughs> ยิงหัวแตกซะด้วย กระโดดยิงหัว อุ๊ย โอ้ โหอันดับสอง
ออร่า
อือ นานขนาดนั้นเลยเลย
ไปครับ
แป๊บนึงแป๊บ ไปเงียบไปเงียบ เออมาดิเออ ปืนยิงหัวไปเลยปืนที่คนชอบใช้มากดู ส่วนมากมันก็ติดหัวง่าย แต่ว่าในเกม Free Fire Max เนี่ยมันจะติด หัวง่ายสุดเลย จะติด เยอะนะ โอ้ <laughs> Free Fire Max น่าจะเป็นอันดับนิยมมากที่สุดแล้ว โอ้หัวแตกไป อ๋อ ไปอยู่ไหนไปอยู่ไหน เออ โอ้โหโอ้โห
เออต้องบันไดตายเลย
ตายแน่เลย
เออ
อย่าบอกนะว่าปาระเบิดมา ไม่ปาเว้ย
แดดนาเทียนมา อ่า ไปไป
ตายตาย
ตายยังไงเวลาที่
ตายไหมเนี่ย
หมดไป ไป
เอา
แน่
โธ่ ไม่น่าเลย
รบฆ่าแม่มัน
ไม่น่าเลย
แน่ซาดแม่เลย นี้ตำรวจแรกนี้ตำรวจโต้กันไหน
ไม่น่าเลย
ไป
เออ ช่างเถอะ
อย่าเล่นโต๊ะไหน
โอ้ตัวเลี้ยงช่าง ช่างมันช่างมัน จะยิงหัวหรือว่าจะอัดตัวก็ช่างมัน ช่างเรื่องอะไรจะไปสนเรา มันไม่เกี่ยวหรอก หลบปุ๊บแล้วมัน
ตรงไหนตรงไหน ตอนนี้ตำรวจ
อุ้ย
ตำรวจก็
อุ้ย
นั่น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 
โอ้โหมีตึงไหนมาเล่นเก่งนั้น
เรียบร้อยหัวฟาดพื้นไว้บ่ยังหัวบ่ยัง
เนี่ย
เหลือจ้าเลย
โอ้โห
เรียบร้อย เรียบร้อย
หัวพุ่ง
มันขาคนไหน
โอ้โห หัวแตก
เรียบร้อยบ่ยัง หัวฟาดพื้นเลย เออกระดำ
โอ้โห ตายนอนแพ้แน่เลย
รอ
ยังวิ่งแบบนั้นอีก โอ้ย ไม่น่าเลย
เรียบร้อย
ไหนจะเลือกปืนอะไรอ๋อ
หัวฟาดพื้น
เอฟ อี ได้ ได้ได้
ยิ่งยิ่งเขาขาเขา
โอ้ยหวังว่าจะชนะก็พอนะ ชักไม่พอแพ้ แพ้ตลอดเลย ฝีมือไม่เก่ง ฝีมือไม่เก่งอย่ามาเล่นนะน้อง ฝีมือไม่เก่งอย่ามาเล่นนะ ตายตายตาย เกือบแล้วเกือบแล้ว โอเค ในที่สุดชนะ เพื่อนจะแพ้ซะอีก เพื่อนจะแพ้ซะอีกเลย โอ้โหระวังระวัง ระวังนะน้อง โอ้โหไม่ทัน ขอโทษทีเพื่อนมาช่วยไม่ทันอ่ะ โอ้ยอย่าให้ได้แต้มสามนะ ไม่ใช่แบบว่าสามสามเลยนะ ระวังหัวงัดแตกเลย ที่เหลืออยู่ที่แกแล้วเพื่อน สู้สู้นะ เออ ชนะมันให้ได้ <laughs> เล่นเป็นไหมเนี่ย ไม่รู้เลย แรง เยอะขนาดนั้น น่าจะเล่นเป็นอยู่แหละ โอเค ตัดตัวก็ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไร มารอบต่อไป ปึ๊บปึ๊บต่อไปจะเลือกอะไรอ่ะ ไหนดูดิ เอ้า ไม่ได้เลือกนี่ แปลว่าเป็นคนที่อ่ะมันเลือกให้อัตโนมัติเลย เออ เอาแบบนี้เลยเหรอ เออ มา